สวัสดีค่ะวันนี้พามาอัปเดตชายหาดจอมเทียนนะคะ นี่คนเยอะแค่ไหนเดี๋ยวไปดูนะคะ วันนี้มาวันเสาร์แบบคนเยอะมากเลย แล้วก็จะ พาให้ดูนะคะว่ามีอาหารอะไรน่าทานกันบ้างที่นี่ ตอนนี้สตรีทฟู้ดเยอะมาก ชอบวิดีโอกดแชร์กดไลค์ก่อนนะคะ
มองเส้นทางที่เรากำลังไป ต้องฝ่าดงแห่งความเหยียดหยาม คำถามมากมายที่เราต้องเผชิญ บางครั้งแทบเดินอย่างคนตาบอดกอดคอให้เพื่อนช่วยนำทาง
มีกุ้งเต้นนะคะ
เขย่าไหมครับ
เขย่าเลยค่ะ
พี่ข้างหลังสั่งนะครับ
ใครจะกินหมูกระทะมีหมูกระทะด้วยนะคะ แล้วก็ร้านนี้ เฟรนช์ฟรายยาว น่ากินมาก ข้าวไข่เจียวนะคะ นี้หมูสะเต๊ะนะคะหนึ่งร้อย น่ากินมาก คนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ข้างๆมีปลาไข่ทอดด้วย ตัวละสิบบาท ใครที่ไม่อยาก เสียค่านั่งนะคะ ก็มากินหมูกระทะ เขาก็จะคิดแต่ค่าหมูกระทะนะ บรรยากาศดีมาก เราซื้อ สเต็กมาด้วยนะคะ ได้เยอะเหมือนกัน กล่องนี้หนึ่งร้อยบาท ไม้ก็ ค่อนข้างใหญ่นะ คนมาเที่ยวกันเยอะนะ วันนี้จะเป็นแบบเน้นถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ ของชายหาดจอมเทียนวันนี้ เพราะว่า ของกินเนี่ยวันนี้เข้าไม่ถึงเลย คนเยอะทุกร้าน นี้หมึกช็อตคนรุมมาก ตอนนี้ ร้านค้าก็จะมีแบบ เต็ม เกือบ ไปถึงร้านปูเป็นเลยนะคะ ร้านเยอะมาก สำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวก็แนะนำนะคะว่า มาเร็วๆกันหน่อย เพราะเดี๋ยวนี้ กว่าจะมาถึงแบบ รถติดมากค่ะ ร้านเครื่องเต้น หมูทอดนะคะ น่ากิน ร้านแบบเยอะเลือกไม่ถูกเลยนะคะ นี้จะเป็นร้านอาหาร ข้างหลังก็มีโรงแรมด้วยนะคะ
ตอนแรกผมจะปลาเผา ไม่ไหวหรอก
บรรยากาศแบบชิลมากเลยค่ะ นี่ติดไฟ นี่ร้านทะเลดอง ปลาหมึกย่างนะคะ
เอาอะไรอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เส้นหมี่ต้มยำกี่ถุง ถุงเดียวนะ
เออเอาแม่ก็เอาหมูขาวเหรอ
เดี๋ยวจะพยายามเดิน ไปให้สุดชายหาดเลยนะคะ บรรยากาศคนเยอะเหมือนแบบ งานมิวสิกเลย ทุเรียนก็มีขายนะ วันนี้อาจจะไม่ได้แบบส่องเน้นอาหารมากสักเท่าไหร่นะคะ จะเป็นการ ถ่ายบรรยากาศแบบของที่นี่ให้ดูค่ะ ว่าตอนนี้คน มาเที่ยว Pattaya เยอะแล้ว อันนี้นักท่องเที่ยวที่เห็นส่วนใหญ่นี่ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะเป็นแบบ คนไทยมาเที่ยวกันแล้วค่ะ ลมแรงมากกว่านี้ ไปเดินส่องอาหารด้านบนให้ดูบ้างนะคะ นี่ข้าวไข่เจียว มีพวกแบบ รถฟู้ดทรัคมาจอดก็เยอะเลยค่ะ ร้านเก๋ๆน่ารักทั้งนั้นเลย นี้เป็นร้าน เป็น เหมือนเป็นวอฟเฟิลนะคะ ร้านหม่าล่าก็มี ร้านยำนะคะ